อันนี้เขาจะเอิ้นว่าควายงามเด้อนี่เด้อ
ควายงาม เป็นอย่างมันตรงสวยดิติ
อีเติมเขาคอก
<laughs> เป็นอย่างคือจังหวะควายงามมันตรงสวยติคือจังไง
มันควายงามตัวบายไปใช้กระนู่นกระเต็มเบิดเพิ่นเอิ้นควายงามควายประกวดเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เออเออเออ เออเออ
อันนี้ควายงามเด้นี่อีหลีควายจริงๆ นี่คือควายงามของข้าเจ้าเอาข้าเจ้ามาประกวดนี่คนเมือง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปรู้แล้วรู้แล้วคุณ
ฮะ อย่ารูเอารูเขาคอกเพิ่นละบาด มันมา
งอกันนะงอ
เอา
เขาบอกให้แง่ได้นี่
อันควายกับงัวคนบ่ใกล้กัน
ยำ
หูบ่นอว่าอายคือฮอดเจ้า ว่าอีเลือเถือดเท่าไว้แบกทุกทวีเพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมี สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ทีมงานศิลปินภูไทเดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อย ที่ว่าการอำเภอเราเสือโกกนะครับ ดินแดนพยัคฆ์คำราม งานครบรอบ 30 ปีของอำเภอเราเสือโกกนะครับเมื่อนี้ทีมงานเฮา ทีมมีหยังนอนนี่เนาะเขาเอิ้นทีมหยังวะ
ที่บ้านน่ะเนาะ
สิเทศบาลบ่นี่
เช็ดหวาน
ส่วนมากสิมีแต่ผู้ชายแท้
ครับผม
นี่กระซ้ายบักกะดีกระผู้ชาย
อันนี้คือเส้นหุ่นมีครับผม
นี่กระซ้ายหันกระซ้ายกระซ้าย
เนาะ อันนี้ก็ใช่บ่
แมน
ใช่ค่าบ้านใดนี่
<laughs>
มาใหญ่แท้เขาเจ้าเฮ็ดดีดีพี่น้องบรรยากาศร่มรื่นสิพาไปเบิ่งบรรยากาศป้าป้าป้ามาไอ้เต้า
เออเออ โอ
บรรยากาศร่มรื่นว่าซั่นเด้
้
บรรยากาศร่มรื่นที่แดดอยู่ที่43 บ่
สอง
บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่หอดจังไหนผู้นี้เอาลงสตอรี่แล้ว
บ่43 องศา
ตากล่องมาหายเนี่ยสู
นะครับนี่ท้ายเฮาก็สิไปที่บ้านไปซดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยไป
ฮ้อนๆก็ต้องกินของกินเย็นล่ะ
มวย มาฮ้อนกินของเย็นเย็นอีหยังก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะบัดนี้เนาะสิ
เข้าไปช้อปปิ้งมัน
โอ้บัดนี้ มาทั้งที่
เนี่ยทั้งคนทั้งโตนึง
<laughs> กล้วยหลุด อันมีกล้วยหลุดจักโตอยู่บ่ครับ
มีกล้วยไง
กล้วยครอบได้หลุดเนาะ อัน
เอาไว้เบิ่งกันได้ เอาจับได้แล้วใครโทรใส่เอาไปเลย
นี่ครับ นี้หยกสยาม
เอาไปโหลดมาสั่นเดี๋ยวก็จะมา
เบอร์โทรใครๆโอ
สิ้มาเบอร์โทรอย่างบอยเทอร์โบ
บอยเทอร์โบตี อันนี้อีหยัง
บอยเบอร์โทร
อันเบอร์อันกูว่าหยังก่อนว่าหัน
เบอร์โทรอย่าง
เบอร์เทอร์บอยตี
โอ้ย
อัน
ก็โต
ยังอีก
จะเล่นบุคคล
เคยเห็นอัน
ไปเขาไปหาเพื่อน
เคยเห็นติ๊กต็อกอะไรอยู่ นี่เด็ก เคยอยู่เคยอยู่
บ่ครับ
เคยเลยอยู่นี่เลยเนาะ
พี่ไปอยู่
นี่ล่ะแม่เดียวกันเลย
อัน พระเจ้าอ่อนมาอุ้ยพี่
อหย่างอีก
เป็นหยัง
ไอ้ป้อนมีน้ำแข็งใสอยู่ด้วยนะ
ที่ไหน
นั่นไง ข้างหลังอะครับ
อันนี้คือรางวัลเพิ่นครับพี่น้อง อัน มีค่าเทได้เติม มันว่าบ่มีค่าเด้
กองดัก
โอ้ยรางวัลตัวใหญ่คนเด้อรางวัลตัวใหญ่
คือยืนเอาหนาเทียบกันแบบนี้
ไหนเติม
โอ้
มานี่ก็น่าเติม
เพิ่นมีฮอดเสีย
นี่ยกสยาม
คืออยู่ปะ
อันนี้ยกอีหยังนอนนี่เนาะ เอาคือตัวละเติม นั่นมีหอนมากกะแรงแขนคอ
คือหยัง
อันนี้คือถ้วยรางวัลนะครับเพิ่นชนะเลิศการประกวดควายงามรุ่นฟันน้ำนม นะครับ อันนี้คือควายงามรุ่นฟันน้ำนมเขาเจ้าอันชิงถ้วย
รุ่นลูกเป็น
มาแล้ว อันนี้รุ่นลูกมันบ่อันนี้มาเบิ่งพี่บัดนี้มาเบิ่งข้าง
4 โมงก็จะไปเดินจบแล้ว
อันนี้เขาจะเอิ้น
เอาได้ครับเอาใกล้ๆได้นะเอาใกล้ๆ ทั้งวัน
คือ อันนี้ซื้อว่าจังไดครับ พูนซับ
น้องพูนซับน้องพูนซับ
อันนี้น้องพูนซับ
เออ
อุ้ยพี่น้องบุญไล่ได้บายคุ้ยงาม
<laughs>
อันนี้เขาจะเอิ้นว่าคุ้ยงามเด้อนี่เด้อ
กล้วยงามเป็นอย่างมันตรงสวยดิติ
อีเติมเขาคอก
<laughs> เป็นอย่างคือจังหวะกล้วยงามมันตรงสวยติคือจังไง
มันคุ้ยงามตัวบายไปใส่กระนู่นกระเต็มเบิดเพิ่นเอิ้นคุ้ยงามคุ้ยประกวดเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เออเออเออ เออเออ
อันนี้คุ้ยงามเด้นี่อีหลีคุ้ยจริงๆ นี่คือคุ้ยงามของเขาเจ้าเอาเขาเจ้ามาประกวดนี่เพิ่นเบิ่ง
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไปรู้แล้วรู้แล้วคุณ
ฮะ อย่ารูเอารูเขาคอกเพิ่นละบาด
งอกันนะงอ
เอา
เขาบอกให้แง่ได้นี่
อันคุ้ยกับงัวคนไว้ใกล้กัน
ยำก็ได้บัดนี้ยำ
กลัวมันเกี่ยวเอื้องมา สิบ่หยังบ้างเจละก่อนคุณติกล้วยตัวนี้
งัวอันงัวคือควายนี่
ลูกคืนอึ้งวันนี้
ลาเป็นงัวคือเป็นควาย เป็นงัว โอ้งัว งัวอย่างนี้เป็นจังซั่น
คือบ่
อันนี้เป็นโซนทั้ง เป็น งัวเขาเจ้าเอิ้นงัวขุนบ่
งัวพันธุ์
งัวพันธุ์
น้องแรดฟอร์ด
แรดฟอร์ด โอ้สิบ่ว่าแล้วหรอกเพราะสิอยากเป็นอยู่ว่าเศร้า <laughs> โอ้บ่เคยมาสัมผัสจังซี่จักเทื่อพี่น้อง
โอ้ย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 
อุ้ยคือเป็น
ตัวเท่าไหร่เนาะนี่
แพงอยู่นะ
สิบ่ล้านพุ่นบ่นี่ ป๊าดพี่น้องมางามแท้
แต่สร้อย
ไอ้
แสบ
ตัวละจักบาทนี่ หลายแสนอยู่แล้วว่ะ
ฮะ
เลี้ยงจักตัวบ่เจ้า
เขาจะเป็นงัวอหย่าง
งัวประกวด
งัวประกวดเขาเจ้าเนาะ อีเติมใจมาคือเขาเจ้าแท้ อันว่าเบิ่งทางพี่ โอ้
อันนี้
บ่ได้เป็นงัวเขาเจ้าเป็นงัวบ่มีเขาแต่ว่ามันเป็นงามเป็น
มัน งัวฝรั่งบ่วะ
เนื้อเป็นเนื้อแน่นๆเป็นเนื้อแน่นๆไหมพี่น้องมัน
เออ
งัวนำอันบ่ได้ขุนบ่ได้หยังมันสิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่เราบ่เคยมาสัมผัสเนาะบางมาไปเบิ่งเวที
ตั้งแล้วติ
เวทีเราเริ่มตั้งแล้วเรามาพ้อดาราอีกท่านหนึ่ง
บ่าย 2:40
อันแม่ตอง เฮ็ดอีหยังนั่นน่ะ ซักสูทหมอลำแม่ตองบ่ได้เป็นหมอลำแม่ตองซักสูทให้ผู้ใด
บอกก็สร้างฟัก
เขาจ้างซักอันลูกผัวนี่เฮ็ดนำคือเก่าบ่
คือเก่า
โอ้แม่ตองเนี่ยเรามีลูกมีผัวเด้ปะ อันนี้คือ สถานที่เฮาสิตั้งเวทีทำการแสดงมื้อแลงนี้นะครับพี่น้องลานกว้างมันเป็นงานประจำอำเภอพระเจ้า
ชมฟรีบ่นี่มื้อแลง
บ่ฟรีดอกขนาดจะเป็นงานเก็บบัตร120 100อิหยังไปจังซี่ล่ะพี่น้อง
อืม
อันนี้คือโอ้บรรยากาศกว้างขวางดีเป็นงานเด้บ่มันตั้งมาลงอันนี้เป็นงานประจำปีเขาเจ้าอันนี้คือสถานที่นะครับกว้างติดถนนใหญ่เด้พี่น้องอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเลยสันพี่น้องผู้ใดสิ นั่นมากก็มาที่ หน้าที่ว่าการอำเภอ ยังก่อเราเสือโก้
เออเหล่าเสือโก้
เพื่อเราเสือโก้นะครับมาเบิ่งเครื่องจักสาน
บอกแน่พี่น้องมาเบิ่งไงฝากประแดกมาให้คอนไว้กับพี่นะ
มา
ปากปลาแดกมาให้คอนไว้แล้วพอทัน
ฝากปลาแดก
ฝากประแดก ไก่ร้านค้า
โอ้มันไกลร้านค่ะเอาแต่พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็เอามาฝากข้าเจ้าเนี่ยเด้อข้าเจ้าสั่งความมา
พระเจ้าคืออยากกับหำบักมี่
ข้าเจ้าเกิดอยาก กับหำบักมี่บัดติ อันจังน้อยก็สิมีขบวนแห่เนาะ เนี่ยก็สิแห่อันนี้นะมันเกิดเทศบาล
โอท็อปล่ะเพิ่น
โอท็อป
โอท็อปโอโอโอท็อป
อันนี้เป็นโครงการของชุมชน
อืม
โครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้าน
อ่า
นะครับแต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภออันนี้เป็นลูกประคบ ถ้าจะเป็นเครื่องจักสานโอ้ยเครื่องจักสาน
จักสาร <laughs>
เครื่องจักสานตอนนั้นโอ้กระติบเขาหน่อยเป็นว่าใส่เงินดีแต่ว่า งามเลยเนาะเอ้าอันนี้โอ้หนึ่งเขากินผู้เดียว ต่างหากได้แหละพี่น้อง ผู้ใดอยู่ผู้เดียว หนึ่งเขากินผู้เดียวหนึ่งได้อีดีได้นี่ แต่ละอันเนาะ ถ้ามีเป็นขนม ขนมกันครับ อันนี้บ้านเราเอิ้นว่ากีตูบ่ <laughs> ผักหยัง
อีตู
ผักอีตูเดียว เอาสำหรับคลิปนี้ปิดไว้เท่านี้สักก่อนเนาะพี่น้องอากาศมันร้อนเดี๋ยวโทรศัพท์สิระเบิดเดี๋ยวมื้อนี้เขาจะมานี่กันไหมเดี๋ยวจะมาอัปเดตถ้าเขาเจ้ามีขบวนแห่หรือเขาจะมีหยังนั่นน่ะเดี๋ยวจะมาถ่ายสู่พี่น้องฟังสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สักก่อนเนาะครับเนาะ